สำหรับเช้านี้ก็พอได้กินคือเก่าครับพี่น้องครับ เมื่อนี่คัดแยกบ่หอยออกอยู่ ปลาซิว กุ้ง ปลาเข็ง ปลาขี้เดือด ไป อ๋อ หัวเขียดจะหน้าหน่อยฮะนี่ครับ โอ้ ตัวนี้ปล่อยมันซะเพียงเอาไปเสียละ โอ้ เตียนดงๆ อยู่ เอาบอกหอยออกสักคนครับ พอได้อยู่ได้กินแต่ละมื้อไปเนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่บ่ได้หลาย แต่พอได้อยู่ได้กินแค่นั้นเองนะครับ ตัวกุ้ง แต่ว่าตอนลงมายามนะบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ อย่างที่นี่ก็นั่นละ เอาไปใส่ไว้คือเก่าแล้วนะครับ ใส่แค่หลังเดียวเท่านั้นแหละ ก็ซิ่วหน่อยอย่ามันไหลบ่อนเซี่ยวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้น้ำลด เที่ยวลดเที่ยวขึ้นอยู่แล้วครับผม บางเทื่อมันก็เฮ็ดนาปังจักหน่อยก็ลงนาปีแล้ว ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มีเมนูเด็ดๆ สิเด็ดแบบใด <laughs> ตำใส่มดแดง ใส่บักพริกหน่อยๆ ใส่หลายๆ เดี๋ยวมันเผ็ด บักพริกก็ได้ หรือสิไปขั่วไปหมก ติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ คัดแยกออกเรียบร้อยแล้วครับ คัดหอยคัดหยังออก เอ้ย เนาะ ดูพี่น้องเอ้ย งามๆ เลย ใส่หลังเดียวคือวานละ พอดีอยู่ได้กิน แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ จับมุมค่ำ เป็นซ้ำนี่รถยังบ่มันมุมค่ำโตดิ โตหนึ่งมันหน่อยโพด นอกจากนั้นก็ได้บักหอยเชอรี่มาทำจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง สดๆ บ่ต้องเอาหลายพอได้กินคือว่าละ เอ้ยหน่อไม้มาพร้อมพี่น้อง ค่อยๆฝานไปซะก่อนเนาะ บ้า <laughs> ตอนนี้คักเลยพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆหวานๆนะครับ ฝานหน่อไม้ลงไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมนูเด็ดๆมื้อนี้แหละครับผม ว่าจะเป็นหน่อไม้ หรือว่าจะเป็นหอยเชอรี่ หรือว่าจะเป็น นี่ครับ <laughs> ว่าวันนี้คักอยู่ครับพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไป ทำการเอาตาออกนะพี่น้องเนาะ บ่ออกนี่บ่ได้เด้ครับนี่ นี่ละ ของเมา <laughs> เมาให้ก็เมาเหล้าอีกดิ <laughs> แต่ว่าเหล้าช่วงนี้งดๆซะก่อนครับผม นี่ แต่ว่าอีกไอ้นี่ก็จะกินได้เด้ครับนี่ แต่ว่าไข่กินบ่ได้ ไข่ก็เอาออก ทำความสะอาดจักหน่อยซะก่อน นะครับเนาะ นี่ออกมา คุณรุดออกมานี่รถเนี่ย เมาจะว่าได้เข้าโรงพยาบาลไหมครับนี่ ได้ไปกินได้แท้ โอ้ย มามามาพี่น้องมาทุกผู้ทุกคนครับบัดเนี้ย เฮ้ย แนวอื่นแนวไกลกับบ่หยังดอก หิวแล้วพี่น้อง เด็กมาม่า กับกุ้ง กับบักหอยเชอรี่เสร็จแล้ว เอานี่ครับ ลงใส่กันเลย บ้า ต้มหน่อไม้ ปลาทูคือหอมดิ ผักแนวอื่นก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ผักอีตู่ก็รู้สึกว่าสิ เหี่ยวแห้งไปจักหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่เป็นหยัง โอ้หอมเก่าเดีย อันนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ จั่วจั่วเข้าไปกันจักหน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้ย หอมอีหลีคะเนี่ย อุ้ย หอมผักอีตู่ลาวนี่แหละ โอ้ย บักเขือ อุ้ย เลิกการเลิกงานมา โอ้ย รู้สึกว่า คือว่าเลยพี่น้อง ต้มหน่อไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว หอม มอบให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ เนี่ย เนี่ย มันก็กระโดดกระเดียดพี่น้องนี่เนาะ คลุกเข้าให้เข้ากันซะก่อน ไป ตัวกุ้งเลยพี่น้อง เนี่ย ว้า บ่หยิบดีกว่า <laughs> ลอยมาอยู่นี่จิ ไม่ออก หอม หอมไปทางเครื่องแกงจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม แล้ววันนี้เครื่องปรุงของมาม่าลงไปอีก ปัดโธ่ เมื่อยๆล้าๆมาสินี่ครับ ว่ามันคักอยู่แล้วพี่น้อง เข้ากันบ่ดอกพี่น้องว่าบัดเนี่ย นะ เว้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ เหตุการณ์งานมามือไม่ได้ลาบกินเท่านี้มันก็ แซ่บแล้วก็ไม่แห้งท้องกันมายาวเหนียวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นฝนตกฟ้าฮ้อง กับผมก็ยังเฮ็ดงานได้คือเก่าหาอยู่หากินได้คือเก่าครับ แต่ว่าบางครั้งบางที่เนี่ย ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อที่ว่าบ่ได้ส่งคลิป แต่บางเทื่อก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์นำขอโทษขออภัยนะครับเด้อ มานี่มากินมาม่าครับกุ้งกับบักหอยเชอรี่ ต้มหน่อไม้นำกันเนี่ยไปแซ่บเนี่ย อะโธ่ มันแซ่บอีหลีอ่ะ หอยเชอรี่นี่ก็ ยำกึดกึด เนี่ย อันนี้เพิ่นเอิ้นข้าวแดกงาครับพี่น้อง เนี่ย มันออกขมๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าขม ขม ขมบ่หลายดิ อย่าหาว่าเว้าบ่สุภาพเด้อครับเด้อ เพราะว่าภาษาอีสานเพราะว่าบ่ไหวจังซี่ ข้าวแดกงา จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ปั้นพ่อแม่พี่น้อง ได้กินไปเนาะ หน่อไม้เนาะ โอ้ย แซ่บ สุดยอด ฝนลงแล้ว อาจจะออกอยู่ทุกหมู่บ้านอยู่แหละครับ อันนี้ก็ถามข่าวถามข่าวนะครับเนาะ มาเด้อ มาเด้อ ถ้าบ้านใดพอมีกินก็มากินนำพรานศักดิ์ พาเลาะท่ง วะ เป็นสั่น เป็นสั่น ยังเกดีที่ผมไปเฮ็ดเถอะเนาะ ไอ้เนาะ เนี่ย เอ้ย บอกไว้หลายๆ พี่น้อง เนี่ย เอา เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทัพพีมาเบิ่ง ซ้อนมันซ้อนน้อยโพด เนี่ย ตักก็ตักบ่เข้า เอาคำใหญ่ๆ บาดใส่เลย เดี๋ยวทัพพีมากินรสออกมาเนี่ย นั่น เห็นบ่ ได้ทีละสองหัว ไปพวก สองปูเอาพี่น้อง ติดตามได้รับชมในคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อ พรานศักดิ์ พาเลาะท่ง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาหยังเนี่ย ลุยเดี่ยว ผมมักลุยเดี่ยวครับ สบายใจ บ่มีหยังมาข้องแวะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ